สาม
สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะครับ เด็กชายธีทรช่างสายหรือน้องดีดี วันนี้ผมจะมารีวิวลูกฟุตบอลไนกี้นะครับ เป็นลูกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษของฤดูกาลที่แล้วครับ อยู่ไหนนะ หาก่อนโอ้ยอยู่นี่เอง ผมเพิ่งหาเจอนะครับนี่ครับ
วาเลนไทน์เจอแล้ว
นี่ครับ มีสัญลักษณ์ไนกี้สัญลักษณ์ไนกี้นะครับ มีช่องนี้อ่านว่า Nike Striker นะครับ แล้วก็มีนี่ครับ อ่านว่า Nike Aeropex แล้วก็มีนี่ครับ เป็นเหมือนที่เอาไว้ยิง ผมไม่รู้เหมือนกันมันอะไรอะครับ ตรงนี้ครับ นี่ครับ มีหลายสีครับ เริ่มที่สี สีแดงออกชมพู สีชมพู สีเหลือง สีเขียว สีขาว สีดำ สีดำ สีดำนี่เป็นทีเด็ดนะครับ มันเป็นจุดตัดนะครับ นี่จุดตัด อันนี้ปารินนะครับ นี่ครับ จุดตัดครับ เออเป็นบอลที่สวยทีเดียวครับ สวยไหม อันนี้ครับ เป็นไซส์ห้านะครับ ครับ ผมขอจบการรีวิวแค่นี้นะครับ เออผมซื้อมาจากร้านAri เออไปซื้อก็ได้นะครับ เป็นลูกบอลที่สวยอยู่ครับ ขอบซื้อในราคาแปดร้อย แปดร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ผมขอจบการรีวิวเท่าเพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ